อ่าพี่ต้อยพี่ต้อยชื่ออะไรบอกหน่อย
ชื่อสมพิษ
ค่ะ แล้วก็ใช้นานี้ปลูกยังไงพี่ต้อย
ก็พอไถพอดะแล้วใช่ไหมแล้วก็ เอาไอ้ คุมเลน
อืมฉีดคุมเลน
คุมเลนเสร็จคุมเลนเสร็จแล้วก็หว่าน
อ่า
พอหว่านเสร็จแล้วก็พอ
ตอนตอนตอนหว่านป้าต้อยใช้เออแช่ด้วยน้ำยาด้วยหรือเปล่าคะแอมโปรแล้วหลังจากนั้นเออพี่ต้อยมาเจอแอมโปรช่วงไหน
แช่ ช่วงช่วงจะฉีดจะฉีดจะฉีดไอ้นี่พอดีเลย
อ่าจะฉีดช่วงช่วงกี่วันนะพี่ต้อย
จะฉีด สิบห้าวัน
สิบห้าวันก็ได้ได้เจอน้ำยาแอมโปรอ่าสารอาหารพืชแอมโปรออร์แกนิกอ่าแล้วแล้วพี่ต้อยใช้ยังไง
พอดีเลย ใช่ใช่ ก็ใช้สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
โอ้สิบห้าซีซีน้ำยี่สิบลิตรตอนข้าวได้
ตอนข้าวมี
ได้อายุ
ได้อายุก็อีกสิบห้าวัน
อ๋อสิบได้สิบห้าวันต้นข้าวโตไหมของพี่ต้อยครั้งแรก
ข้าวก็โต
โตประมาณเท่าไหร่สิบห้าวัน
ประมาณสัก ประมาณสัก ประมาณสักแค่นี้ได้แค่
อ๋อประมาณสักยี่สิบเซน
ยันอย่างยี่สิบเซนได้
อ่าโอเคก็ใช้สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่าโอเคฉีดพ่น
สิบห้า ยี่สิบลิตร สี่ต้น
อ่าโอเคแล้วยังไงพี่ต้อย
ต่อหนึ่งไร่นะ
ต่อหนึ่งไร่กระถางหนึ่ง
ต่อหนึ่งไร่นะ อ่ะ
ถังหนึ่งนะ
ถังนั่นถังหนึ่งน้ำถังหนึ่งอ่า
ได้ไร่หนึ่งนะ โอเคแล้วแล้วหลังจากนั้นพี่ต้อยบำรุงต่อยังไงเพื่อใส่ปุ๋ยใส่ผง
บำรุงต่ออีกสิบห้าวัน
อ่ะอีกสิบห้าวัน
อีกสิบห้าวันก็หว่านปุ๋ย
อ่าวันปุ๋ยอีกสิบห้าวัน
หว่านปุ๋ยนะใช้แอมโปผงอ่ะผสมปุ๋ย
อ่าใช่
แล้วก็หว่าน
โอ้โหพี่พี่ต้อยใช้ผงเยอะไหมตรงเนี้ย
ผงแค่กล่องเดียวอ่ะ
กล่องเดียวใช้สองกี่ไร่
สองไร่ครึ่งสองไร่กว่าๆเนี่ยใช้กล่องเดียว
สองไร่ สองไร่กว่าๆก็แบ่งครึ่งหนึ่งโอเคงามมากเลยเนี่ย
แบ่งครึ่งหนึ่ง และใช้ปุ๋ยอ่ะผงเดียวกระสอบเดียว
ปุ๋งปุ๋ยไอ้ปุ๋งไอ้ปุ๋ยใช้หนึ่งกระสอบ
ปุ๋ย หนึ่งกระสอบแค่นั้นเอง
ฮะแบ่งครึ่งกันคนละสองเพราะเป็นนาสองชิ้น
ใช่ ใช่
ชิ้นละประมาณไร่นิดๆโอ้โหสุดยอดโอ้โหรวงสวยมากรวงมีน้ำหนักจริงๆเลยพี่ต้อย
อันเนี้ยอันเนี้ยแค่
แล้วธงเขียวตั้งเป๊ะเลย
ขั้นตอนแรกนะที่ทำเป็นปีแรกเพราะว่าเราไม่เคยเจอแอมโปมาก่อนก็เลย
อืม อืม
ยังไม่รู้ว่าวิธีใช้ยังไง
อ่าใช่
แต่ถ้าต่อไปคงไม่ผิดหวังแล้ว
อ่ะต่อไปจะทำให้เพิ่มปริมาณให้มากกว่านี้แต่ตอนนี้หูข้าวน้ำหนักดีข้าวสวยมาก
จะใช่ <laughs>
<laughs> สวยจริง